สวัสดีค่ะ พบกับอิ๋วชวนปลูกในวันลมแรงๆนะคะ ลมแรงมาก น่าจะหนาวใส่ปีใหม่เนาะ วันนี้เรามีนัดกับคุณยายค่ะวันนี้คุณยายเห็นคุณยายบอกว่าจะลงผักชีนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยปลูกผักชี ผักชีจีนนะคะ ผักชีจีนยังไม่เคยปลูกหรือปลูกไม่เป็น หรือไม่มีความรู้เรื่องการปลูกผักชีมาก่อน มาตามอิ๋วมาดูค่ะ เดี๋ยวอิ๋วพาไปดูนะคะ คุณยายกำลังจะลงเม็ดเลย ตามไปดูกันค่ะ นี่เป็นสวนครัวโบราณของคุณยายนะคะ ทำแบบรั้วรอบขอบชิด เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะคะ แต่ถ้าคนที่เคยติดตามมาแล้วก็จะเห็นตั้งแต่ที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ตั้งแต่ยังไม่มีรั้วเลยนะคะ ที่ทำรั้วแบบนี้ก็เพื่อกันสัตว์เลี้ยง คุณน้องหมานั่นเองนะคะ น้องหมาตอนหน้าร้อนเนี่ยเขาจะชอบมา ขุดหลุมนอนตรงไหนที่ชื้นๆเย็นๆเขาก็จะมาขุดนอนนะคะ เราเมื่อก่อนนี้มีปัญหามากๆ แปลงผักของคุณยายนี่พังหมดเลย นี้เราก็เลยปีนี้ ทำรั้วรอบขอบชิดเลยค่ะ พื้นที่ประมาณหนึ่งงานกว่าๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็น โรงเรือนโรงเรือนที่เมื่อก่อนหน้าฝนเราจะคลุมผ้าใบนะคะ อันนี้เอ่อหมดหมดฤดูฝนแล้วเราเอาผ้าใบออกแล้วเราก็ปลูกบวบปลูกบวบเป็นไม้เลื้อยขึ้นแทนนะคะ เนื่องจากว่าฤดูกาลข้างหน้านี่จะเป็นฤดูแล้งนะคะ ฤดูแล้งเนี่ยแดดจะแรงมาก แดดจะแรงมากแล้วปลูกผักปลูกอะไรจะงามยากมากๆค่ะ เอ่ออิ๋วก็เลยใช้เป็นแบบปลูกปลูกบวบ ซึ่งมีอายุการเก็บ นานร่วมครึ่งปีนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆ เนี่ยอิ๋วจะปลูกเป็นเว้นระยะห่างเป็นช่วงๆไปค่ะ จะไม่ให้หนาทึบเกินไปนะคะ เพราะว่าหลังคาบางที ผักข้างล่างนี่ยังต้องการแสงแดดอยู่นะคะ ถ้าเราทึบเกินไปเราจะปลูกเขาได้ไม่งามไม่ได้ผลผลิตนะคะอิ๋วก็จะเลือกปลูกเป็นช่วงๆไป นี่ ข้างล่างก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมผักชีผักชีนี่เราเก็บขายไปบ้างแล้วนะคะทยอยเก็บ เก็บเก็บไป อพอพื้นที่ว่างก็ตากแดดไว้สักสองสามวันแล้วก็ ลงต่อเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวเป็นฤดูการปลูกผักเลยค่ะ เราต้องเร่งเราต้องทำเวลานิดนึง ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะตามพาคุณยายไปดู พาไปดูคุณยายปลูกผักชีกัน ตั้งใจว่าจะมาอัปเดตให้ดูแต่ว่า เดี๋ยวพอดียายจะ ยายจะปลูกก็จะเร่งไปดูก่อนนะคะ นี่ผ่านผ่านต้นหอมผัก ต่างๆที่เคยปลูกให้ชม ไปก่อนนี่ทยอยเก็บไปบ้างแล้วนะคะ งามแล้วขายทยอยเก็บวันละห้าสิบวันละร้อยไปเรื่อย อ่านี่แหละค่ะ อันนี้ อันนี้คุณยายทำเป็นปลูกในแปลงหอมแบ่งนะคะ ลงหอมแบ่งไปก่อน คือเราจะใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์ ให้เยอะๆ เพราะว่ากว่าหอมแบ่งเขาจะโตเขาจะแตกกอ ก็ถ้าเราลงผักชีจีนชีลาวไปเราก็จะได้เก็บไปรุ่นหนึ่งเลยค่ะ นี่ ทำเป็นร่องๆ กรีดเป็นร่องๆ พรวนดินก่อนนะคะ พรวนดินดีๆก่อน แล้วก็กรีดเป็นร่องๆ นี่เดี๋ยวคุณยายขอดูดิไอเม็ดหน่อยค่ะ นี่เม็ดผักชีคุณยายทำไงนะคะ บอกเพื่อนผู้ชมหน่อย
แช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วก็ เอาออกจากน้ำแล้วก็เอามาพักไว้หนึ่งคืน
เป็นแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำมาห่อผ้า
แช่น้ำคืนหนึ่งเอาน้ำออก ขึ้นจากน้ำห่อผ้าไว้
ไว้อีกคืนหนึ่งเป็นสองคืนนะคะ
คืนหนึ่ง
เม็ดเม็ดนี้ก่อนที่แม่จะเอา
ต้อง
อันนี้ต้องทุบก่อนเนาะ
ต้องเอาขวด เอาขวดทุบทุบทุบ ให้มันแตก
ทุบๆกิ้งๆก่อนนะคะให้ให้
กิ้งกิ้งก่อน
ให้จากเม็ดกลมๆให้เป็นเม็ดครึ่งซีกก่อนนะคะ ไหนหนูขอดูใกล้ๆหน่อย มันจะเป็นครึ่งซีกอีกนะคะ นี่มีแตกมั่งไม่แตกมั่งก็ไม่ต้องละเอียดมากอะค่ะ พอให้นั่นบุบๆเนี่ยค่ะ แช่เป็นร่วมสองคืนนะคะ แช่น้ำกับห่อผ้า แล้วทีนี้ก็ คุณยายก็มาโรยลงตามร่องอย่างนี้ค่ะ
ดูแล้วก็
ไม่ต้องถี่มากนะคะ เพราะว่าถ้าถี่มากต้นเขาจะไม่โต เขาจะไม่เป็นกอสวย ถี่ไปจะไม่นั่นจะให้เขาเกิดห่างๆค่ะ นี่เขาอยู่ร่วมกันได้ค่ะ กับต้นหอมกับผักชีนะคะ เพราะว่า เอ่อเป็นใบคนละนั่นกัน เขาจะไม่บังแสงกันนะคะ เรื่องผักใบนี่ต้องคำนึงเรื่องเอ่อแสงให้เยอะๆนะคะ ถ้าเกิดแสงไม่พอนี่จะ จะไม่สวยแล้วก็ไม่แข็งแรงนะคะ พอผักเราไม่แข็งแรงโรคแมลงก็จะเยอะ ช่วงนี้ที่สวนมีปัญหาเรื่องหนอนนะคะ หนอนจะเยอะมาก เพราะว่าเนื่องจากว่าอากาศแปรปรวนมากค่ะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวลม เดี๋ยวหมอก ลงแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่อ พืชเราอ่อนแอแล้วก็ ปรับตัวไม่ทันนะคะ เอ่อ พวกหนอนแมลงจะมารุม เมื่อไหร่ที่ เอ่อ พืชของเราไม่แข็งแรงเนี่ย เอ่อ เหมือน เหมือนเขาจะรู้ค่ะ เหมือนคนคนนะคะ ถ้าสุขภาพดี เราก็จะไม่เจ็บไม่ป่วย โรคภัยก็ไม่มาหาเรานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มอ่อนแอ ก็เอาแล้ว ไม่รู้โรคอะไรต่อมีโรคอะไรมานะคะ ผักก็เช่นเดียวกันค่ะ เดียวกันเลย เดี๋ยวดูลองดู พอคุณยายกบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะทำการรดน้ำนะคะ ตัวนี้ไม่ได้โรยฟาง เนื่องจากว่าเรามีผอมแบ่งไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปลูกอะไรในแปลงก็กบกบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยฟางนะคะ โรยฟางข้างหน้าเพื่อจะเก็บความชื้นในดินไว้
ทีนี้ก็จะเอามาโรยอยู่
อ๋อ ยายจะหาอันที่ละเอียดละเอียดเอามาโรยเพื่อ เพื่อคุมความชื้นนิดนึงค่ะ มันจะได้งอกไวนะคะ อันนี้กี่วันงอกนะคะ
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ ก็จะงอกนะคะ ถ้าเกินกว่านั้นก็ ก็แล้วแต่ความพร้อมของเม็ดนะคะ มันน่าจะอยู่ราวๆนั้นแล้วก็
พอก็มี
เราดูแลไปดีๆก็หนึ่งเดือนก็สามารถเก็บขายได้ค่ะ ช่วงนี้ราคาจะไม่สูงนะคะ ช่วงนี้ผักชีของเราอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทค่ะ จะราคาไม่สูง เมื่อเช้าอิ๋วเอาไปขายก็ทำเป็นกำไปกำละห้าบาทค่ะ กำละห้าบาท ก็ลูกค้าก็ซื้อดีอยู่ ขอให้เป็นผักสวนนะคะ ผักออกจากสวนใหม่ๆ ลูกค้าจะชอบมาก ถ้าเทียบกับผักที่มาจาก เอ่อ ตลาดใหญ่อะค่ะ ตลาดใหญ่ที่เขาไปเหมามาเยอะๆอะค่ะ แบบนั้นถ้าวางขายแข่งกันเนี่ย ของบ้านๆเนี่ยค่ะ จะขายดี จะขายดีกว่าค่ะ แต่ว่าความงามนี่จะสู้ของเขาไม่ได้เลย ทางโน้นเขาจะมีทั้งฮอร์โมน ทั้งปุ๋ยเร่งใบ เร่งอวบ เร่งกรอบ อะไรเงี้ย สารพัด สารพัด สารพัดจะเร่งนะคะ แต่ที่นี่มีแต่ปุ๋ยคอก แล้วก็มีเคมีเสริมนิดหน่อยนะคะ คุณยายจะใช้เคมีเสริมแค่รอบเดียว คือยูเรีย ช่วงที่เขากำลังเติบโตอะค่ะ สักสูงสักประมาณนิ้วนิ้วกว่าๆค่ะ พอรู้สึกว่าเขาจะเหลืองๆ คุณยายก็จะเอายูเรียผสมน้ำลดไปรอบหนึ่งนะคะ นอกนั้นก็เป็นปุ๋ยคอกอย่างเดียว เท่านั้นก็งามแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นพืชอายุสั้นแค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนก็เก็บขายได้ เราจะไม่ต้องเปลืองปุ๋ยมากนะคะ แต่เราจะทำแบบชิลๆสบายๆได้แค่หน้า หน้าหนาวนี่หน้าเดียวค่ะ ถ้าหน้าแล้งนี่ถ้าปลูกกลางแจ้งอย่างนี้นะ หาความงามไม่ได้เลยบางทีปลูกก็ไม่งอกนะคะ ปลูกไม่งอกเลยเม็ดเพราะว่าแดดร้อนจัด แต่ถ้าพวกอยู่ในโรงเรือนนี่จะรอดนะคะ ถ้าแบบว่าแดดลำไรนิดนึง หรือถ้าเพื่อนๆนั่นก็ลงทุนกลางสแลนค่ะ พรางแสงให้เขาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นน่ะได้หน้าแล้งค่ะ แล้วหน้าฝนก็คือจบเลย จากปลูกใต้ผ้าใบหลังคาผ้ายางไม่ให้โดนฝนอย่างนั้นน่ะได้นะคะ
เสียงรถ แม่นะ
ไม่แขกแม่ เนี่ยนะคะจะพาชม อันนี้
เขาเรียกว่าสิ
อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะเพื่อนๆ อิ๋วไม่ได้อัปเดตให้ดูเพราะเนื่องจากว่า <laughs> ไม่รู้จะ ไม่รู้จะให้ชมยังไง มัน คือแบบว่า เจอหนอน เจอหนอนซะจนแบบว่าท้อแท้เลยค่ะ จน จนได้ปล่อยทิ้งค่ะ เพราะว่าหนอนเขากินตั้งแต่ สองสามใบแรกที่แบบพอ พอเราเอาลงแปะนะ ไม่นานน่ะ หนอนมากินบางทีเหลือบางต้นเหลือแต่ตอ อันนี้คือ ต้นที่เหลือ ต้นที่เหลือจากที่เขากินจนอิ่มแล้วนะคะ คือเอาไว้เก็บกินน่ะ พอได้อยู่นะคะ สำหรับซองสิบบาทนี่แหละ เพาะเม็ดก็ขึ้นไม่เต็มที่แล้วก็แถมก็ยังได้น้อยอีกนะคะ มีตัวนี้แหละได้น้อย ส่วนตัวตัวนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ เมื่อเช้าอิ๋วเก็บไปขายแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือจาก หนอนกินเหมือนกัน ก็ไอ ที่อิ๋วเลือกไปขายเมื่อเช้านี่ก็เป็นแบบว่า ยิงอวบแล้วนะคะ อวบอวบใหญ่ๆสามต้น สามต้นสิบบาท ในเมืองน่าจะแพงกว่านี้ค่ะ แต่ว่านี่ตลาดบ้านนอกเนาะ คือกรอบมากค่ะ แตะไปหนึ่งก็เปาะแปะเปาะแปะแหละ เวลาร้านหนังยางไปขายอิ๋วเอามัดมัดรวมกันสาม สามหัวนะคะ สามหัวสามกอ รัดหนังยางขายสิบบาท นี่ ส่วนนี้ผักชี ผักชีลาวก็ขายดีเมื่อเช้าเอาไปก็หมดเกลี้ยง ตอนนี้ยังไม่ได้มันมันยังเล็กไปนะคะ อันนี้ปลูกอยู่กับแปลงไอ้ อะไรนะคะ กุยช่ายค่ะ กุยช่ายยังไม่แตกกอ เรา เราเอาผักชีโรยไปด้วยนะคะ ตามที่เคยสอนปลูกไปงวดงวดก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเอาผักชีออกหมดแล้วคุณยายก็จะพรวนดิน ทีนี้ไอ้ก็ได้เวลาของกุยช่ายเขาก็จะแตกกอนะคะ ส่วนอันโน้นเป็นแปลงหอมแบ่ง หอมแบ่งก็กำลังงาม เริ่มแตก แตกกอออกมาแล้ว สอง สองแล้ว ชัดไม่เอ่ย มัน แดด แดดแรงค่ะ ทั้งแดดทั้งลม นี่เริ่มแตกแล้ว นี่นะคะ ก็ ข้างๆแปลงอิ๋วก็จะลงเป็นไอ้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายตอนนี้ราคาสูงมาก อิ๋วทำปลูกใส่ถุงดำไปขายนะคะเพื่อนๆ ต้นละสิบบาทเลย <laughs> เอาใส่ถุงดำ เดี๋ยวอิ๋วจะพาดูถุงดำ แต่เดี๋ยวดูนี่ก่อน อันนี้นี่นี่ ที่เป็นต้นๆนี่คือแบบว่า เป็นต้นขึ้น เอ่อขึ้นช่ายทั้งหมดนะคะ อิ๋วปลูกรอบแปลงต้นหอมไปเลย นี่ เราก็จะงามไปพร้อมๆกัน นี่อันนี้เป็นหอมแดง หอมแดงอิ๋วเก็บไปขายแล้วเมื่อเช้านี้ ได้มาหลายตังค์แล้ว นี่ค่ะ รอบๆก็จะเป็น คือชายทั้งหมดเลย นี่ เดี๋ยวอีจะพาไปดู เพื่อนๆทำตามอิ๋วได้นะคะอ่าไอตัวเนี่ย เวลาอิ๋วเอาไปขายอ่ะ บางทีเราตัดแต่ บางทีเพื่อนๆเอ่อที่ลูกลูกค้าที่ตลาดเขาจะเขาก็อยากจะปลูกบ้างนะคะ บางคนเขาประหยัดเนาะ ถ้าเรามีต้นกล้าไปขายอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหม ต้นเนี้ยสิบบาทเดี๋ยวไปขายเมื่อเช้าเขาแย่งกันเลย ขายได้หลายร้อยแล้วค่ะเนี่ย เพาะมาตั้งแต่ หน้าฝนนะคะ นี่ ถ้าเราเอาออกจากถุงแล้วก็ล้างรากไปเราจะได้ต้นละห้าบาท แต่ถ้าเราใส่ไปอย่างนี้ให้เขาไปปลูกต่อ เราจะได้ต้นละสิบบาท ก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหน นี่ยังเหลือในสต็อกเยอะเลย และอิ๋วก็กำลังเพาะกำลังเพาะ เพราะว่าความต้องการของลูกค้าสูงมาก ถ้าเอาไปเป็นต้นก็ขายดี ลูกค้าแย่งกันเหมือนกัน เอาเป็นไปเป็นแบบนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ เป็นเป็นทางเลือกทางเลือกทางรอด ของเกษตรกรอย่างเราเรานะคะ บางทีเอาไปขาย ตัดเป็นต้นๆไปขายบางทีมัน ก็ไปชนกันเยอะแยะ แต่ถ้าเราเอาแบบนี้ไป ลูกค้ามีทางเลือก มีตัวเลือก ค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเขาก็จะเลือกซื้อแบบไหนคะ นี่นี่อีจะทำให้ดู อีเพาะเพาะอย่างนี้เลยนี่ไงคะ นี่นะคะ คือจะเพาะขึ้นยากและกว่าจะได้ต้นสักหนึ่งนิ้วเนี่ย ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าได้เลยเลยหนึ่งข้อไปแล้วเนี่ยก็คือแบบงามอย่างเดียวขึ้นที่ พอพอโตได้สักหนึ่งหนึ่งใบจริงสักสี่ห้าใบอะค่ะอิ๋วก็จะเอาใส่ถุงดำนะคะ นี่นี่นี่เป็นตัวนี้นะคะ นี่ขึ้นช่ายต้นขาวอะค่ะเดี๋ยวพอเพาะถุงหนึ่งสิบบาทนี่ได้เยอะเลย อันนี้ถือว่าได้เยอะมากเลย เพราะว่าเราเอ่อ นับต้นขายค่ะ นับต้นขายถ้าใส่ในถุงดำจะเป็นต้นละสิบบาท นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำได้สวยๆเราจะมันจะมีมูลค่ามหาศาลเลย นี่แต่ว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะได้นะคะ เพราะนี่ก็ร่วมสองอาทิตย์นะคะสิบกว่าวันน่ะกว่าจะได้กว่าจะโผล่ขึ้นมา กว่าจะโตได้นะคะบางเพื่อนๆบางคนที่ไม่มีประสบการณ์นี่โรยไปก็นึก เห็นมันสองอาทิตย์แล้วนึกว่าจะไม่เกิดแล้วก็คิดว่าตัวเองคงเพาะไม่ขึ้นแหละที่จริงไม่ใช่นะคะเขาเขาจะขึ้นยากมากเม็ดเล็กๆเนี่ยขึ้นยากมาก อ่านะคะประสบการณ์เล่าสู่กันฟังค่ะ นานคุณยายปลูกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสองแปลง คราวนี้ก็มารอดูกันว่าอีกสี่ห้าวันคุณยายบอกว่ามันจะงอก เดี๋ยวอีจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ บรรยากาศตอนนี้แบบลมแรงสุดๆ อย่างกับอยู่ชายทะเลเลยนะคะ เอ่อทำงานแบบฟินมาก มันจะไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าคอแห้ง แล้วก็ผิว ผิวแห้งผิวแตก หัวเราะมากไม่ได้แล้ว อยู่ในแดด อ่า โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ งวดหน้ามีอะไรดีๆ อิ๋วจะมานำเสนอใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ